เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Chevrolet Aveo ครับปี 2007 รถสวยๆเลยนะครับสีสันสวยงามเครื่องเกียร์ดีปียังใหม่ครับเมื่อเทียบกับราคา 49,000 บาทเลยนะครับเกินคุ้ม ปีสภาพดีมากครับราคานี้ เครื่อง 1.4 ครับประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่เคยแก๊สเครื่องสดๆเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเดินทางไกลกันได้แบบสบายๆสีสันภายนอกโดยรวมแล้วยังสวยครับอาจมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ช่วงล่างก็ยังดีรถขับใช้งานได้ปกติเลยครับทางไกลสบายเลี่ยมชุดโอนครบ ภาษีกรกฎาคม65นะครับภาษี65ไปต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหา 49,000 บาทราคานี้ต่อรองได้ด้วยครับต่อรองได้นิดหน่อยครับ พอเป็นค่าน้ำมันกันไปครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบาะผ้าสวยๆไม่ขาดไม่ยุบไม่แฟบเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสภาพดี ห้องเครื่องเดิมๆเครื่อง Ecotec ครับประหยัดน้ำมัน 1.4 เครื่องเกียร์ดีสีสวยราคาถูกสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับพิกัดดูรถอยู่แถวพระราม 8ไปดูทดลองขับกันก่อน ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ